สามแสนห้า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามแสนห้า
ตัวนี้บ่ครับสามแสนห้า ปาด
ตัวไรตัวมันบัด
อยู่กับเจ้าของไม่ ได้ล้านหาแล้วเนาะ โอ้ค่าตัวขึ้นแห้งครับพี่น้อง <laughs> โอเคนี่สามแสนห้าไปครับเจ้าของไม่ ได้ล้านหาเลยครับ เจ้าสุภโชค มาจากไสครับเนี่ย
มาจากอุดรครับผม
มาจากอุดรบ่ครับ
ครับอำเภอเมืองอุดรครับ
โอ้ตัวนี้มีมีมีคนจองหรือเปล่าครับเนี่ย
ขายแล้วขายแล้วครับ
ขายแล้ว เท่าไหร่ครับ
ล้านสามแสนห้าหมื่นครับ
ล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
ตัวนี้บ่ครับ ค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย ราคาบอกได้บ่พอ
ซื้อมาล้านหนึ่ง
ซื้อมาล้านหนึ่งโอ้ ถ้าถ้าปล่อยล่ะ น่าจะหลายกว่าล้านอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ล้านหนึ่งนะครับ พี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเราลูกเศษช่องตามรอยเกษตรได้แล้วครับวันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่งานประกวดควายงามนะครับ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็คือมอบนเนี่ยครับ ตอนนี้เขามีงานเกษตรอีสานใต้นะครับมีการประกวดควายงามนะครับ เดี๋ยวก่อนที่พาพี่น้องไปเบิง อ่าสถานที่การประกวดควายงามนะครับพาพี่น้องเบิงควายก่อนนะครับนี่ครับ พื้นที่มีแต่ควายงามๆเพิ่นเอามาประกวดนี่โตทั้งโตใหญ่โตน้อยครับตัวนี้แบบใหญ่แบบงามเลยครับ มีเบิดเลยครับ ตัวนี้ก็ อ่างามเมืองชนกนะครับนี่ ตั้งแต่ช้างอุดรก็มีครับพี่น้องครับ หลายครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งทั่วๆครับมื้อนี้แล้วก็จะพาไปเบิ่งเวทีประกวดควายงามต่อครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องเดี๋ยวพายางเบิ่งทั่วๆครับ นี่เบิ่งควายงามครับ โอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
สามปีสามเดือนครับ
โอ้ตัวนี้ซื้อยังครับเนี่ย
วันเจริญครับ
พรเจริญ
วันเจริญ
วันเจริญ อายุยักปีเหรอครับเนี่ย
สามปีสามเดือน
สามปีสามเดือน โอ้สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่ครับไปสร้างเมืองบ่
หนึ่งพันสามร้อยโลครับ
อ๋อตันสามนะครับ
ตันสาม
มามาจากไสครับเนี่ย
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพูโอ
ครับพอกล้วยบ้าน้โนน
โอ้
ครับ
<laughs> เอามาจากตัวครับเมื่อนี้ครับ
เอามาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวนี่บอกครับ อ๋อ สูงร้อยเจ็ดสิบครับพี่น้องวันเจริญ โอ้
ครับแถวโลนกำลังสุด
มา ออกเพิ่งไปอาบน้ำมาเนาะอากาศมันร้อน
ครับเอาใส่ระบบ
อืม
ปล่อยครับปล่อยไปย่ำเขาก็ใส่ เสียธรรมดา อันนี้เขากิน
ภาษาเราก็ยืนต้องกินนะจะถ่ายรูปมันด้วย
เขาเขาตามมาหยุดทางนี้นะครับ ยืดเทียบเลยครับ เอาใกล้ๆเลยครับ หันหันหน้าไปทางนี้
โอ้นี่ครับพี่น้องครับตาบรรทายรูปเป็นทีระลึก กับเจ้าวันเฉลิมหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับ สูงร้อยเจ็ดสิบหนักตันสามครับ งามผิวพรรณดี
วันเจริญครับ
วันเจริญ เบิ่งไทยมันครับพี่น้องครับโอ้ไทยใหญ่ครับ โอ้ไทยพี่น้องเอ้ย ไทยใหญ่ครับ ครับเมื่อกี้เบิ่งเจ้าวันเฉลิมจากหนองบัวลำพูไปแล้วครับแล้วยางเบิ่งทั่วๆนะครับว่ามี ไหวมากในงานมื้อนี้หลายปานใดครับโอ้มีตัวงามครับพี่น้องครับ ตัวนี้โมโหซื้อได้ครับเจ้าของเป็น จับได้บ่ครับ ตัวนี้ซื้อยังครับผม เพชรสาเกตโอ้อายุยักปีครับ สามปี สูงเท่าใดครับนี่ สูงเท่าใดครับ ร้อยหกสิบห้า โอ้งามขักข้อตันจุลูครับพี่น้องครับ โอ้ถ่ายงามแห้ง มาจากไสครับนี่ ร้อยเอ็ดบ่ครับ โอ้มาจากตัวครับเมื่อนี่ มาสอง อืม นักนักเท่าไหร่ครับตัวนี้
พันสองครับ
พันสองโอ้พี่น้องพันสองเลยเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยครับโอ้โห งานควายงามมีแต่ควายงามๆครับพี่น้องครับ ไปเราเข้าไปเบิ้งทั่วๆเอาละพี่น้องวันนี้มาเบิ้งอ้าวควายแคะครับพี่น้องครับ ควายแคระก็มีเออ ควายแคะ อืม ควายแคะ ควายแคะวะครับนี่ สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้แม่สามเส้นครับ
วันนี้แม่สามเส้นบ่
ตัวนี้แปดสิบสามเส้นครับ
โอ้ แคะครับพี่น้องครับ ปีสองเดือน ปีสองเดือนสูงเท่านี้ครับสูงเท่าเด็กหน่อยเลยครับ <laughs> โอ้ ปีสองเดือนเนาะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบสาม
แปดสิบสามเส้นพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ควายแคะยังมี โอ้เอามาจากตัวครับเมื่อนี้ อ๋อนี่บ่ ครับสองตัว อ๋อของเพื่อนบ่มาจากไสครับเนี่ย
เอาเสือโคกครับ
เอาเราเสือโคก โอ้พี่น้อง มีควายเขามาประกวดครับควายแคะควายใหญ่ควายงามโอ้มีหลายครับ
เอามาส่งมอบเพิ่นครับ
อ๋อนี่มาส่งมอบบ่ มอบอยู่งานนี่บ่ครับ
แม่ครับ
อ๋อ
แล้วครับราคาสามแสนห้า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามแสนห้า
ตัวนี้บ่ครับสามแสนห้า ปาด
ตัวไหนตัวมันบัด
สามแสนห้าครับพี่น้องครับโอ้ยผู้ใดสนใจแน่ครับ ปล่อยแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย <laughs> ปล่อยแล้วสามแสนห้าพี่น้องเอ้ย ไว้แค่ครับ
ย่างตัวนี้ครับก็เปิดไปอยู่ครับสามแสนห้า
ตัวแม่นี่ก็สามแสนห้าบ่
เปิดไปอยู่ครับผู้เจ้าของครับ
โอ้ตัวตัวนี้สามแสนห้านะครับพี่น้องเด้อ สนใจก็ ติดต่อเจ้าของเพิ่นมาได้ครับ โอ้โห สามแสนห้าครับ โอ้ สามแสนห้านะครับตัวนี้ สามแสนห้าราคาสามแสนห้าครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ <laughs> ควายแคะสูงแปดสิบสามเซน ครับน้ำหนักก็ได้ครับได้สร้างมันหรอบอก มาได้สร้างได้สร้างในส้นสูงมันลอยกว่าโลเนาะ จักปีก็บัดนี่
หนึ่งปีสองเดือน
หนึ่งปีสองเดือนตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ ตัวผู้เนาะ โอ้พี่น้อง ตัวผู้ครับ สามแสนห้าราคา นี่แหละครับมีจองแล้วครับเพิ่นมาส่งแล้ว แล้วงานนี่แล้วงานนี่ก็ไปส่งเจ้าของเพิ่นเนาะ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่กับเจ้าของไม่ ได้ล้านหาแล้วเนาะ โอ้ค่าตัวขึ้นแห้งครับพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้นี่สามแสนหาไปครับเจ้าของไม่ ได้ล้านหาเลยครับ เจ้าสุภโชค สูงแปดสิบสาม หนึ่งปีสองเดือนตัวผู้ ราคาตอนนี้สามแสนห้าครับพี่น้องครับ
ส่งมอบเมื่อเช้านี่ครับ
เพิ่งส่งมอบไปแล้วโอ้ มาจากเราเสือโคกนะครับ อุบลราชธานี
โชคธนวัฒน์ฟาร์ม
โชคธนวัฒน์ฟาร์มเหรอครับอ๋ออยู่ฟาร์มมีหลายตัวอยู่ครับ อ๋อตัวนั้นกับสามแสนหาเนาะ
ตัวนี้เปิดไว้ครับวันนี้จะ
เปิดไว้ยืนบ่ สามแสนหาโอ้มาเด้อพี่น้องโชคธนวัฒน์ฟาร์มอยู่เราเสือโคกไปหาเพิ่นได้ครับ อ่ะเอาละเราไปเบิ่งทั่วๆครับผมขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องมาเบิ่งควายแคะควายดอนครับโอ้ คืองามแต่ครับบาทเนี่ย ตัวนี้ ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้อายุยักปีครับเนี่ย
อายุ หกปีถึงวันที่สิบห้าเมื่อกี้เนี่ยนะ
บอกครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยบอกครับ โอ้ มาจากไสครับเนี่ย
มาจากอุดรครับผม
มาจากอุดรบอกครับ
ครับอำเภอเมืองอุดรครับ
โอ้ตัวนี้มีมีมีคนจองหรือเปล่าครับเนี่ย
ขายแล้ว
ขายแล้ว
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ล้านสามแสนห้าหมื่นครับ
ล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
ตัวนี้บอกครับ โอ้ <laughs> ไก่เว้ยโอ้อ๋อมาขายในงานนี่บ่ครับ
ขายคือขายกันแต่แต่งานอยู่อุดรนู่นนะแต่ว่าเรามาส่งมอบอยู่นี่ไง
อ๋อ ส่งมอบที่นี่บ่โอ้
ครับผม
ล้านสามแสนครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม สมราคาเพิ่นเด้อ ล้านสามแสน
ชื่อฟ้าอุดร ตัวนี้ชื่อ
ปะซื้อหยังครับ
ฟ้าฟ้าอุดร
ฟ้าอุดร
ครับฟ้าอุดร้
โอ ฟ้าอุดร ฟาร์มหยังครับฟาร์มพอ
ฟาร์มโคราชาฟาร์มนะครับ
โคราชาฟาร์ม
ครับ
อืม ตัวล้านสามครับพี่น้องเพิ่นปล่อยไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ <laughs> สวยงาม สวยงาม
หนุนมาแล้วเจ้าของฟาร์ม
อืม โอ้หวัดดีครับ เป็นเลยครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นเพิ่นหวัดดี เลยครับเนี่ย ล้านสามครับ ไหวงามงามครับล้านสาม <laughs> ล้านสามไหวงามครับพี่น้องเอ้ย เอาละครับเข้าไปเบิ่งงานประกวดก็งามต่อครับ โอ้ยตัวนี้ ซื้อยังครับเนี่ย ซื้อยังครับพ่อ
ที่สี่แก้วสยาม
เจ้าสยาม
แก้วสยาม
แก้วสยามอายุยักปีครับเนี่ย
ที่สี่
สี่ปี มันสูงเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ นักจากโลครับเนี่ย ได้สั่งอยู่บ่ อาจจะตันสองตันสามได้อยู่เนาะ อืม ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ราคาบอกได้บ่พอ
ซื้อมาล้านหนึ่ง
ซื้อมาล้านหนึ่งโอ้ ถ้าถ้าปล่อยล่ะ น่าจะหลายกว่าล้านอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ล้านหนึ่งนะครับ พี่น้องเด้อ ตอนนี้ล้านหนึ่งครับ
แล้วไปซื้อมาก็ขายมา
บ่ ซื้อมาล้านหนึ่งซื้อมาจากปีละพอ
ปีนึง
ปีหนึ่งพอดีเนาะ โอ้ครับนี่ตอนนี้ล้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะไปกันครับ ไปต่อเฮ้าอ่ะ
นะคะในส่วนของเจ้าทุย
ครับยังเบิง
เขาก็จะมา
ทัวทัวยังเบิงเรื่อยๆครับ
ลุ้น
ยังเบิงเรื่อยๆ
สุ่ม ดูว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลพิเศษวันนี้ไปนั่นก็คือน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ ชั้นนำนะคะที่วันนี้มีหลายๆตัวที่
อืม
ให้การสนับสนุนมานะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรสยามนะคะดาวสยาม
นี่งามดีครับพี่น้องครับ โชคธุรกิจฟาร์ม
อัศวิน
โอ้เบิงซุ่มนี่ครับพี่น้องนินมงคลขวัญใจไทยบ้าน
การสแกน คิวอาร์โค้ดนะคะเข้าไปในแอปพลิเคชันไลน์ แล้วก็จะได้ร่วมสนุก
โอ้
รางวัลกันนะคะเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ
นอนอยู่นี่แม่นควายหรือแม่นสร้างเนาะครับพี่น้อง
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังอยู่ในช่วงของการ
สร้างบ่ <laughs> สร้างน้อยเด้
นะคะกระบือเพศเมีย
โอ้ แค่นอนนี่ก็ฮู้แล้วว่าใหญ่
ฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน
ใหญ่คักใหญ่แน่
หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร
อืมครับ
ที่มีลักษณะที่นะครับ
โอ้นอนหลับอย่างดีเลย
หมายเลข หมายเลข เอ สี่ นะครับ เอ สี่ นะครับ เรื่องของหน้าตา
ซุปนี่ก็มาจาก ฟาร์มโชคมงคลนะครับแชมป์ยี่สิบสองสนามปลาตัวใหญ่ครับ
ก็ได้
เป็นกล้วยเป็นสร้างเนาะบัดนี้เนาะ นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ร่วมกิจกรรมกับเราขอบคุณมากๆค่ะ
เอาละครับบัดนี้ก็เข้ามาเบิงนะครับปิดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยช้างใหญ่นะครับโอ้โหนี่คือช้างอุดรนะครับพี่น้องครับ โอ้ยสง่างามครับช้างอุดรครับปิดท้าย งามคักอีหลีเพิ่นมาจากอุดร ตัวนี้นี่แค่น้ำเสียนี่ก็ ขายแปดเก้าพันแล้วเด้ครับพี่น้องครับโอ้งามคัก เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์ได้ด้วยครับเด้อเสียเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องได้ชมกันครับขอบคุณครับ